สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าจะมาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบสามข้อเจ็ดถึงข้อที่แปดนะครับผมให้หัวข้อว่าคนร่ำรวยที่ยากจนและคนยากจนที่ร่ำรวย นะครับมันเป็นภาพของคนที่ใส่หน้ากากนะฮะพระคัมภีร์ได้พูดใน ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ว่า มีคนที่ทำทีท่าว่ามั่งคั่งแต่ไม่มีอะไรเลยแต่มีคนที่ทำทีว่ายากจนแต่มีทรัพย์สมบัติมากมาย ข้อแปดบอกว่าค่าไถ่ชีวิตของคนมีความคือความมั่งคั่งของเขาแต่คนยากจนจะไม่ได้ยินคำข่มขู่เอาค่าไถ่ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงว่าคนที่บอกว่าตัวเองมั่งคั่งแต่ไม่มีอะไรก็มีนะครับแต่ขณะเดียวกันคนที่ร่ำรวยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับกำลังยากจนอยู่ก็มีเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะอะไรนะครับอันที่หนึ่งคนร่ำรวย ที่บอกว่าตัวเองนั้นที่เป็นคนยากจนนั้นเพราะว่าคนนั้นร่ำรวยแต่ว่าภายภายนอกแต่ข้างในมีหนี้สินล้นพ้นไอ้นี่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เคยเจอคนหลายๆคนที่ข้างนอกดูงดงามแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับบ้านนั้นมีแต่หนี้สินทีเดียวครับ อันที่สองคนร่ำรวยที่ไม่อิ่มใจแน่นอนครับว่าพระคัมภีร์บอกว่าคนรักเงินไม่อิ่มด้วยเงินคนรักกำไรไม่อิ่มด้วยกำไรนะครับดังนั้นเองคนร่ำรวยก็ไม่พอใจนะครับ ขณะเดียวกันคนที่ยากจนเมื่อเขาพอใจเขาก็จะกลายเป็นคนร่ำรวยได้อันที่สามคนร่ำรวยที่ไม่มีน้ำใจหลายคนเป็นแบบนั้นดูเหมือนร่ำรวยครับแต่จนเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มีน้ำใจเขายากจนน้ำใจ มีนักเทศน์คนหนึ่งนะครับชื่อว่าเจมส์บัตตันคอฟแมนนะครับเขาได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่าในโบสถ์ของผมมีสมาชิกเยอะแยะ บางคนเป็นคนที่รวยมากแต่เวลาถวายก็ถวายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนั่นเนื่องจากเขาไม่ได้ร่ำรวยที่แท้จริง เราต้องยอมรับว่าคนหลายคนเป็นคนร่ำรวยแต่ไม่ได้รวยจริง ที่ไม่รวยจริงเพราะเขาไร้น้ำใจครับ ต่อไปอันที่สี่ก็คือคนร่ำรวยที่ข้างในปราศจากสันติสุขเราต้องยอมรับนะครับว่าหลายคนเนี่ยนะครับไม่มีสันติสุขข้อแปดบอกว่าค่าไถ่ของคนคือความมั่งคั่งของเขาแต่คนยากจนไม่ได้ยินคำข่มขู่เอาค่าไถ่คนรวยหลายคนเต็มไปด้วยความกลัวกลัวถูกเรียกค่าไถ่กลัวนู่นกลัวนี่เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเขาเน้นสิ่งที่อยู่ภายนอกดังนั้นเองความกลัวของเขาทำให้เขาเองนั้นขาดสันติสุข ตรงกันข้ามพระคัมภีร์ในสองโครินธ์บทสี่ข้อเจ็ดได้พูดถึงว่าแต่เรามีค่าอยู่ในภาชนะของมีค่าอยู่ในภาชนะดินภาชนะดินก็คือสิ่งที่ดูเหมือนต่ำต้อยแต่เรามีสิ่งมีค่าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์คือข่าวประเสริฐของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีสันติสุขในจิตใจดังนั้นเองคนที่ยากจนแต่มีพระเยซูคริสต์ในหัวใจเขาก็จะมีความสุขครับนั่นเองก็ขอดูน้ำใจที่เราจะมีความสุขโดย ยึดถือในพระเยซูคริสต์และประการที่ห้า คนร่ำรวยที่ยากจนนั้นเนื่องจากเขาร่ำรวยแต่ไม่มีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ในพระคัมภีร์วิวรณ์บทสามข้อสิบเจ็ดก็เหมือนกันนะครับได้กล่าวว่า เจ้าพูดว่า เจ้าเป็นคนมั่งมี ได้ทรัพย์สมบัติมาก เราไม่ต้องการสิ่งใดเลยแต่เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนแร้นแค้นเข็ญใจเป็นคนขัดสนเป็นคนตาบอดและเปลือยกายพระคัมภีร์กำลังบอกว่า หลายคนเป็นเหมือนกับชาวลาวดีเซียนั้นที่คิดว่าตัวเองมีภายนอกเยอะแยะแต่ข้างในไม่ได้มีชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณเขาแร้นแค้นและน่าสนสงสารยิ่งนักคริสเตียนจำนวนมากมายหลายคนไม่ได้ทำตามคำของพระเจ้าแต่ขณะเดียวกันเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่มีเพียงพอในโลกนี้ แต่เมื่อเราไม่ทำตามคำของพระเจ้าเราจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยและยากจน ในเวลาเดียวกันร่ำรวยฝ่ายเนื้อหนังแต่ยากจนในฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่จะร่ำรวยในฝ่ายจิตวิญญาณแม้ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนฝ่ายเนื้อหนังขอใจพรครับ